ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วงขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2567 บริหารงานโดยนางเตือนจิตบงบุตรผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 9 แห่ง ดำเนินการจัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาสายสามัญประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วงดำเนินการจัดโครงการค่ายทักษวิชาการ เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วงดำเนินการจัดโครงการสถานศึกษาสีขาว ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร การศึกษาตามอัธยาศัยห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านม่วงจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ และกิจกรรมโครงการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่และการเรียนรู้สู่ชุมชน ณ ศูนย์การเรียนรู้ทั้ง 9 แห่ง งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายทุกวันอังคาร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ดำเนินการจัดกิจกรรมเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ และกล่าวอุดมการณ์รักชาติ ณ บริเวณหน้าเสาธงศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร วันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยครูและบุคลากร ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลรัตน์ พระบรมราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ โรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนายธนเดช พันธา นายอำเภอบ้านม่วงเป็นประธานในพิธี วันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง เข้าร่วมประชุมติดตาม ขับเคลื่อนงานตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครั้งที่ 5 โดยการประชุมผ่านระบบ Zoom Meeting ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร วันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นางเตือนจิตบงบุตรผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมประจำเดือนผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัยโพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม วันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์ศูนย์พักพิงสำหรับผู้ยากไร้บ้านร่มชมพู บ้านหนองกรุงศรี ตำบลหนองกว่าง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนายไพโรจน์ ลือขา ปลัดอำเภอเจ้าพนักงานปกครองระดับชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนนายอำเภอบ้านม่วง เป็นประธานในพิธี วันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วงมอบหมายให้บุคลากร เข้าร่วมโครงการปลูกป่าในใจคน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ณ สวนป่าเฉลิมพระเกียรติ ณ โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านจาน ตำบลม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนายไพโรจน์ ลือขา ปลัดอำเภอเจ้าพนักงานปกครองระดับชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนนายอำเภอบ้านม่วง เป็นประธานเปิดโครงการ วันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 10 นาฬิกา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ประชุมประจำเดือน เพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานและมอบหมายภารกิจในการปฏิบัติงานของครูและบุคลากร ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วงเป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยมอบกระเช้าดอกไม้ต้อนรับนายสุริยา จุมพลล่า ครู กศน. ตำบล และได้อวยพรพร้อมให้คำแนะนำในการปฏิบัติงาน และเวลา 13 นาฬิกา นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมสัมมนาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เรื่องสยามรัฐยาคุณูปการสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง วันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ดำเนินการจัดกิจกรรมเดินณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน รวมพลังไทยสร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจพ้นภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราช ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง โดยมีนายธนเดช พันธา นายอำเภอบ้านม่วงเป็นประธานเปิดโครงการ วันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้บุคลากร เข้าร่วมต้อนรับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา องคมนตรี และคณะเพื่อตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาพื้นที่จังหวัดสกลนคร ณ โรงเรียนบ้านนาจานกล้วยน้อย ตำบลไม้ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ขอขอบพระคุณค่ะ